เมืองโบราณถิ่นสถานอำเภอสูงเนิน ได้ชมแล้วช่างเพลิดเพลิน ศิลปะตั้งแต่โบราณ พระนอนปางกู เมืองเก่ามีมาช้านาน พระเจ้าชัยวรมันให้ลูกให้หลานกราบไหว้บูชา ไม่ไกลไม่ไกลบ้านเองนั่นไง เชิญแวะเข้ามา ชมบารมีเจ้าพ่อพญาศักดิ์สิทธิ์ลือชามีมาช้านาน เจ้าพ่อพญาหลวงเจ้าแม่กองแก้วปกปักรักษา ใครได้เข้ามาขอพรสำเร็จดังที่ตั้งใจ อาโรคยา รักษาคนให้พ้นทุกภัย ทุกยากผ่อนคลาย จงมากราบไหว้บูชา วัดปางเมืองเก่า ที่ตั้งอโรคยา เชิญแวะเข้ามา ขอพรกันทุกทุกคน แดนอารยธรรมแต่โบราณที่ผ่านมา เป็นสิ่งล้ำค่าปู่ย่าตายายได้สร้างทำควรต้องรักษาให้อยู่คู่โลกไปนานแสนนาน คู่ศาสนา คู่แผ่นดินให้ร่มเย็น
อยู่กับพี่เสิร์ชช้างไทยนะครับ ศิลปินสำนึกรักในบ้านเกิด สวัสดีครับพี่เสิร์ชครับ
สวัสดีครับผม
ผมก็มีเรื่องราว story เนาะอยากให้พี่เล่าเป็นฉากๆเกี่ยวกับ เป็นศิลปินนักร้องเพลงที่เขาเรียกว่าออกแผ่นสมัยแต่ก่อน
ครับ
คิดยังไงนะครับ มาปั้นรูปหลวงพ่อพ่อพญาหลวง แล้วก็แม่กองแก้ว แล้วก็มา ทำให้วัดบ้านตัวเอง มีความรู้สึกยังไงครับ
ก็ด้วยความที่สำนึก เราเป็นคนเกิดที่นี่ เราเป็นลูกหลาน แล้วก็เห็นสิ่งนี้มาตั้งแต่ เกิดมาจนมีความซึมซับกับ เรื่องราวของเจ้าพ่อพญาหลวงเจ้าแม่กองแก้วที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายก็ได้ พูดให้ฟังเล่าให้ฟังมากมาย แล้วก็ ด้วยความที่ว่า วันหนึ่งก็ อยากเห็นตรงเนี้ยเมื่อก่อนก็ยังไม่ได้เป็นแบบนี้เนาะ เมื่อก่อนชาวบ้านก็จะทำเป็น ศาลธรรมดาละ
เหมือน
เป็นศาล
เหมือน
เป็นศาลทั่วไปอย่างเงี้ย
เหมือนศาลประจำหมู่บ้านอะไรเงี้ยครับ
ใช่ใช่ แต่ทีนี้ก็เอ๊ะเราก็บอกว่าพ่อพญาหลวงเนี่ยก็มีคนพูดมานานตั้งแต่สมัยโบราณเนาะท่านอยู่ที่ปรางคือเรียกเจ้าปราง
ครับผม
ครับท่านไม่ได้เป็นคนธรรมดาแน่นอน ท่านต้องเป็นเจ้าแน่นอนในความรู้สึกของตัวเองนะ
ครับ
ในความก็เลยว่า ก็พยายามศึกษาหาข้อมูลหลายๆอย่างเราคิดอยู่ในใจนั่งเขียนไปด้วยความที่ว่าคิดอยู่คนเดียวไม่กล้าที่ไปเสนอบอกใคร ก็เขียนมาหลายๆหลายครั้งก็อยากจะ สร้างสิ่งนี้ให้ดูแล้ว ให้เข้ากับ ความเป็นมาของท่านจริงๆก็คือท่านอยู่ที่เนี่ยที่ปางเนี่ยปราสาทเนี่ยตรงนี้ครับ
ปราสาทปาง
ครับ
อโรคยาศาลเนี่ยเนาะ
ใช่โลกยาสารเนี่ยก็เลย ทำยังไงดีเนาะพอดีด้วยที่ว่าอาจจะถึง เวลาที่เคยคิดมานานแล้วก็เลยคงจะถึงเวลาที่เราจะต้องทำจริงๆใช่ใช่ใช่ก็คือก็ด้วยความที่ไม่กล้าไปบอกชาวบ้านเพราะว่าเขาจะหาว่าเรา
ตอนเราคิดเราอาจจะเป็นศิลปินมีภาระ ครับ
อะไรมันเพ้อเจ้อเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับครับใช่ครับก็แต่ว่าด้วย
มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
คือสา ด้วยความศรัทธาในองค์ของพระอาจารย์ท่าน เป็นรอง รักษาการเจ้าอาวาส
ครับ
พระอาจารย์รถ
พระอาจารย์มโนดเนี่ยเนาะ
ใช่ครับท่านก็มาอยู่ที่นี่ ก็ได้เห็นหลายๆอย่างจริยวัตรของท่าน เป็นเรื่องที่ท่านทำท่านก็เป็นพระที่ขยันแล้วก็เป็นพระที่แบบดูแลวัดวาอารามเอาใจใส่แล้วก็เกิดแรงบันดาลใจ
สามารถดูแลที่เราจะสร้างได้เนาะ
ใช่ ก็เลยมีแรงบันดาลใจอยากจะให้เราทำสิ่งนี้ขึ้นมาเพื่อ
ครับ
ถ้าทำขึ้นมาจะต้องมีคนดูแล
ครับผม
เสร็จปุ๊บแล้วท่านก็มีจิตใจที่มุ่งมั่นทางเดียวกัน
ครับ
คิดตรงกัน
เขาเรียก
ก็พอดีก็เลยลงมือเลยก็เขียนแบบไปก็เอาไปเสนอ
เหมือนเคมีตรงกันเนาะ
ใช่แล้วก็พอดีกับพี่สาวก็ให้เหล็กมาจากกรุงเทพนะพี่สาวก็มอบเหล็กให้มา
อ๋อครับ
โรงงานเหล็กที่กรุงเทพก็มอบให้มาส่วนหนึ่ง ก็ลงมือทำก็บอกญาติเพื่อนสายญาติธรรมกัน คนนู้นคนนี้ก็มา
ต้องกล่าวถึงพี่เป็น
ใช่ก็ไม่กล้าที่จะไปบอกชาวบ้านเพราะว่า ทางวัดก็กำลังสร้างศาลานี้ด้วย
อ๋อครับ
ก็เราก็ไม่กล้าไป
เราที่เห็นนะครับเนาะ
เสนอก็ ต้องทำเพราะ ยังไง ตั้งใจแล้วบอกท่านแล้ว พอช่วงไหนที่ว่าเราไม่ได้ทำรู้สึกว่ามันเหมือนเรา บอกไม่ถูกอ่ะ มันก็เลยต้องทำก็ทำเสร็จปุ๊บก็ตั้งจิตอธิษฐานก็ขอให้สำเร็จ พอช่วงที่ทำขึ้นมาก็มีเหตุการณ์หลายๆอย่างเกิดขึ้นที่นี่
ครับ
ครับโดยที่ว่าพอตอนอันนี้คือไม่เชื่ออย่าลบหลู่เนาะ
ครับ
มันเป็นเรื่องนานาจิตตัง ก็เรียกว่าเรื่องนี้ก็คือว่า เป็นได้เห็นเฉพาะส่วนบุคคลแล้วกัน
ครับ
พอเราตั้งใจจะมาทำที่นี่สิ่งที่เราไม่คิดไม่คาดฝันเกิดขึ้นหลายๆครั้ง ทำให้เราคิดว่า เบื้องบนท่านก็คงรับรู้อยู่
สิ่งที่คนอื่นเห็นด้วยเอายกตัวอย่างมาสักหน่อยครับ
ใช่ ใช่ใช่ ครับ
อย่างเช่นตะโกใช่ไหม
อย่างคือที่มาก็บอกตอนที่ขึ้นเสียงพญานาคข้างบนเนี่ยเพราะว่าเรื่องราวที่นี่คือจะเกี่ยวกับพญานาค
ครับ
ก็คือก็จะมีงูเห่าเผือกเข้ามาที่วัด
อาจารย์เป็นคนเห็นใช่ไหมครับ
ที่กุฏิพระอาจารย์ ใช่ครับ
เผือกเลยเนาะ
งูเห่าเผือกเผือกที่หายากมาก
ครับ
พระอาจารย์ก็ไปชู
แต่ไม่ทำร้าย
พังคารอยู่หน้ากุฏิท่านข้างในไม่รู้เข้าไปได้ยังไงเพราะเป็นกระจกหมด
อ๋อครับ
จนพระอาจารย์ต้องไปแจ้งมูลนิธิ
อ๋อมูลที่มาเอา
แล้วก็เขาก็ให้ก็มูลนิธิก็มาแจ้งต่อไปที่
อ๋อตอนนั้นเป็นข่าวอยู่ครับมูลนิธิจับงูเห่าเผือกวัดปางเมืองเก่า
อสนั่นแหละครับใช่ใช่ อสพิวิทยานั่นแหละ
อ๋อครับผม
นั่นก็ถือว่ามันก็เป็นสิ่งหนึ่งนะที่เราคิดอยู่ในใจอยู่แล้วหลายๆสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้น ที่เราเห็นที่นี่มีตะโกเผือกมีอะไรก็อะไรหลายๆมากมาย
แต่ก่อนมันได้ออกเป็นสีขาวเผือกงี้ไหม
ก็มีกิ่งเดียวที่โผล่ขึ้นมา
อ๋อเพิ่งออกตอนเรามาทำ
ใช่ แล้วเสร็จปุ๊บก็จะมีปรากฏหลายๆอย่างให้ทุกคนได้เห็นกันที่นี่
ครับ
เราก็ไม่อยากพูดมากเรื่องนี้เนาะ
ครับ
เอาเป็นว่า ก็ ที่สร้างตรงนี้ก็เพราะมีแรงบันดาลใจสิ่งหนึ่งทำไมต้องมีพญานาค แล้วก็มาคิดว่าวัดวาอาราม จะต้องมีพญานาคสี่เหล่าก็คือหมายความว่าถ้าเราศึกษาเราก็จะรู้ว่าความเป็นมาของ
ครับ
ตั้งแต่สมัยพุทธกาลเนาะ
ครับผม
จะมีพญานาคจะคอยคุ้มครองปกปักรักษาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือปู่มุจลิน
ครับ
ครับที่นี่ก็มีเล่าเรื่องราวของความสำคัญของพญานาคด้วยครับเพราะว่าที่เมืองเนี่ยก็จะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ก็จะต้องมีสิ่งนี้ดูแลรักษาอยู่
ครับผม
ครับแล้ว ก็เลยทำขึ้นมาเป็นศิลปะขอม เป็นอันนี้เป็นปู่ศรีสุโธ
ให้มันเข้ากับตัวปราสาทเนาะ ครับผม
แล้วก็ปู่พุทธลินปู่พุทธชงปู่นันทนาคราชปู่พุทธชงก็จะเกี่ยวกับยาอะไรเงี้ยนะสมัยก่อน
ครับ
ครับ
เลย
ก็ ครับอันนี้ก็คือเราก็ พูดง่ายๆว่า เราก็ปั้นแล้วเราก็จินตนาการไป
ครับ
ก็ระลึกถึงว่าองค์ท่านมีจริงเนาะเพราะสิ่งนี้เป็นทิพย์แล้วเรามองไม่เห็น
ครับ
ครับก็เลยเกิดสิ่งนี้ขึ้นมา หลายๆสิ่งหลายอย่างที่เราได้ทำก็ จนไปถึงพ่อพญาหลวง พ่อพญาหลวงก็จะปั้นเป็นรูปจำลองของท่าน แล้วก็เอ๊ะพ่อพญาหลวงเนี่ยไม่รู้ท่านเป็นยังไงนะเพราะว่า รู้แต่เห็นในภาพนี่ครับ
ภาพมันก็เป็นเห็นแต่จินตนาการแต่ละบุคคลเนาะ
องค์จริงของท่านอันนี้ก็ที่เรามองเห็นก็จะเป็นภาพแบบว่าเป็นคนโบราณใส่เสื้อแขนกระบอกเนาะ
ครับ
ครับแต่ทีนี้ ดูดีๆข้างบนก็จะเป็นมงกุฎสวมมีชฎาอยู่
อ๋อครับผม
แต่ทีนี้เราก็มองดูเอ๊ะ ทำไมเราจะทำถูกเพราะว่ามันไม่มีข้ออ้างอิงหรือว่าไม่มีหลักฐานให้เรา นั่นได้ก็เลยเข้าไปศึกษาไปดูว่าคนสมัยยุคโบราณยุคเนี้ย เขาแต่งกายแบบไหน
ครับผม
เราก็เลยมาประยุกต์แล้วก็จุดธูปเชิญท่านก็ทำพิธีขออนุญาตขอเข้ามาขอให้ท่านมาดลบันดาลให้เราปั้นออกมาแบบนี้เพราะผมเป็นคนปั้นข้างในก็จะมีผสมผสานเป็นคนยุคโบราณก็นึกถึงพ่อขุนผาเมือง ที่พูดกันมาก็คือท่านก็มีความเกี่ยวโยงกับตรงนี้อะไรเงี้ยชาวบ้านก็ให้ความนับถือเรียกว่าพ่อขุนผาเมืองเจ้าแม่กองแก้ว
ครับผม
แต่จริงๆแล้วก็ ยังไม่รู้ว่า หลักฐานที่แท้จริงคืออะไรแน่นอนครับแต่ทีนี้ก็คือว่าสรุปก็เลยว่าขอให้ท่านดลบันดาลให้เราทำออกมาให้เป็นลักษณะอย่างนี้ แล้วก็ทำออกมาแบบ เขาเรียกว่ามาจากความรู้สึกแล้วก็ จินตนาการ
ครับผม
ผสมผสานกันมา
ก็เราจะมีพิธีใหญ่นะครับนะ
ครับ ครับจะมีพิธีวันที่16 เมษายนก็พิธีบวงสรวงใหญ่
เริ่มกี่โมงพี่
ก็น่าจะเป็นช่วง9 โมงหรือเปล่าไม่รู้นะพิธี
9 โมงเช้า
ใช่ครับ
ก็อยากให้คนมาร่วมงานเนาะ
ครับ ครับ
ก็เล่าเรื่องราวที่เราจุดประสงค์เรามาทำตรงนี้
อันนี้ก็เล่าเรื่องราวให้ย่อๆให้ฟังที่ว่าทำไมถึงต้องมาสร้างที่เนี่ย
ครับ
เพราะว่า อย่างที่บอกครับ
เป็นความศรัทธาและสำนึกในบ้านเกิดของเรา
ว่า เป็นความศรัทธาครับสำนึกในบ้านเกิดเพราะสิ่งนี้มีจริงอยู่คู่ปู่ย่าตายายมานานมาก
ครับ
เราไปรู้หมดแล้วอาจจะมีอะไรผิดพลาดบ้างก็เราก็ไม่รู้แต่ว่า
มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะพี่เนาะ
เจตนาก็คือเจตนาได้ทำด้วยความศรัทธาครับ
ครับผม
ก็อยากให้ ทุกสิ่งทุกอย่างให้ทุกคนได้ไปเห็นเนี่ยร่องรอยของศิลปะขอมยุคนั้นน่ะ อย่างนางเทพอัปสรนี่ก็จะเป็นนางอัปสรนี่ก็จะเป็นสนมเป็นนางรำ
ครับ ครับ ครับ
แต่ทีนี้ก็ผมจะลองให้เป็นปราสาทไง
มันจะเข้ากับตัว
ใช่ครับ
อโลกยสารที่
หน้าบันเนี่ยออกแบบเป็นพญานาคแล้วก็จะมีฉัตรแก้วข้างบนเป็นรูปดอกบัวคือสัญลักษณ์ดอกบัวก็รู้อยู่แล้วเป็นของคู่พุทธศาสนา
ครับ ครับ
ครับแล้วก็ จะเป็นเสาเสลี่ยง
เหมือนเพลงที่เราแต่งเนาะคู่ศาสนาคู่อารยธรรมไปเลยเนาะ
ใช่ครับเสาเสลี่ยงเข้าไปแล้ว ก็จะมีตำหนักของท่านอยู่ข้างใน
ครับผม
ตำหนักแล้วก็จะมีบัลลังก์ให้ท่าน
ครับ
ก็คือเราคิดว่าท่านต้องเป็นเจ้าเมืองแน่นอน
ครับผม
ครับเพราะว่าทุกคนต้องเรียกว่าเจ้าพ่อพญาหลวงเจ้าแม่กอแก้ว
ครับ
และที่นี่ก็เป็นเมืองเป็นอโลกยาสาร ก็เลย คิด ทำสิ่งนี้ขึ้นมา
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ ผมครับขอบคุณสำหรับคนรัก สูงเนินบ้านฉัน
ครับ
ครับ นี่ก็คือ มาสร้างสิ่งที่ดีให้กับ
ครับผม
บ้านเมืองแล้วก็ชุมชนของเรา
ครับผมเพื่อ
ขอบคุณ สูงเนินบ้านฉัน
จะได้ ครับจะได้เป็นแหล่งท่องเที่ยวต่อไปนะครับ
ครับก็ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับครับ
สวัสดีครับ